BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์ พร้อมกรอบวงแหวน 7D นะคะ หลอด LED ที่ตัดหมอกค่ะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่จะติดเป็นวงแหวนนะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ ชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวัน cut off คมๆนะคะ สูงค่ะ ไฟสูงเป็น spot laser นะคะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถเลยค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ ทางร้านจะมีห้องตั้งระดับไฟ ตามมาตรฐานนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ